ว่าเรามีออเดอร์จากกรมอาหารประมาณหนึ่งพันตันเราก็จะเอาหนึ่งพันตันของสินค้าประเภทต่างๆนะครับลงไปยังพื้นที่ต่างๆเกษตรกรที่ที่ปลูกปลูกผักนะครับผักผลไม้เราก็จะหนึ่งเริ่มตั้งแต่กระบวนการการหาพื้นที่สองเรื่องของกระบวนการในการปลูกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยวและการนําส่งกับท่านครับอุปสงค์เท่ากับวัปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้เป่าเขามีศัพท์ว่าไงนะ ดีมาสักพายครับท่านครับเดยวเอ้ยจบอะไรวะวะรัศจุลาครับเล้วทำไมเฮ้ยทำไมมึงโง่เงี้วะคุณรุ่นอะไรอะคุณรุ่นอะไรรัศศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับโง่เป็นกวายเลยเฮ้ยอะข้าปีอะไรอะ,อะปัญญาโทรครับท่านกับปีอ๋อว่าแล้วเพราะว่า คนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาก็เรียนเศรษฐศาสตร์สองตัวนะอุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์นะคุณเอาความต้องการของราชทันนะแล้วคุณมาบอกว่าเท่ากับไอ้สัพพลายของของภาคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณจะต้องพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมเราก็คุณมีตลาดสมบูรณ์แล้วคุณไม่ต้องช่วยอะไรแล้วนะจบปริญญาตรีที่ไหนมาเลยสยามกับท่านครับโอ้กูว่าแล้วแล้วคุณไม่เรียนรัฐศาสตร์จุฬา<ม>ปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ยเออเป็นไอาอ,าอาร์สามกับโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับนะ แปลว่าอะไรวะ,ะหลักสูตรหลักสูตรหลักเลืกอกเรียนนะครับท่านครับ <laughs> เฮ้ยขจรคุณไม่คุยกับคณะบดีให้ดีนะมึงโ <laughs> <Yeah. laughs> <laughs> อ้มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตังเปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมดคำถามคือคุณภาพอืม มาตอบเป็นโจกหมดหรื่องแล้ววิสาหกิจ